สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเพื่อนพิม ชาแนล นะคะ เพื่อนพิมมาทอดปลาดุกนะคะ เราซื้อปลาดุกที่สำเร็จมาแบบนี้แล้วนะคะ มาแช่เกลือ แช่เกลือล้างเอาเมือกอะไรออกหมดเนาะ แล้วหมักเกลือทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ก็จะมาทอด เพื่อที่จะทอดเสร็จ ทอดเสร็จนะคะ เราก็จะนำไปผัดพริกแกงนะคะ นำไปผัดพริกแกง อันนี้ยังไม่ได้ผัดวันนี้นะคะ ทอดเก็บเอาไว้ตอนเย็นๆถึงจะมาผัดเนาะ ก็ทอดกรอบไว้เลยไม่ติดกระทะ ไม่ติดกระทะ เพราะเราหมักเกลือเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปในกระทะ ในน้ำมัน ก่อนที่จะเอาปลาลงไปนะคะวันนี้ล้างตู้เย็น แล้วก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่ปลาเยอะนะคะ ต้องออกมาเคลียร์แล้วก็จัดตู้เย็นใหม่นะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ต้องเคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็ล้างตู้เย็น เช็ดทำความสะอาด เก็บของ แล้วก็เช็คว่าเราจะต้องไปซื้ออะไรเข้ามาบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆส่วนมากที่เขาทอดแบบทอด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ผัด ผัดพริกปลาดุก ที่เขาใส่ใบโหระพานะคะ กรอบๆ หรือใบกะเพราทอดกรอบๆ เขาจะทอดน้ำมันเยอะๆ ทอดน้ำมันเยอะๆ แล้วก็มันจะกรอบ อันนี้เราทอดแค่สุกนะคะ เพื่อนๆ สุก สุก แต่ไม่ได้กรอบ เคี้ยวกรึบๆเลยแบบนั้นเนาะแค่สุก แล้วมาผัดพริกแกง เนื้อปลาดุกก็จะไม่เหม็นคาวเนาะ ทำกับข้าวทานเองก็ สะอาดปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ เราก็ไม่ต้องไปใส่ ผงปรุงแต่งแต่งนู่นนี่นั่นมากมายเนาะ รสชาติก็ตามที่เราชอบ เนี่ยอีกหน่อยก็อีกไม่นานก็ได้แล้ว เครื่องแกงเราก็จะมีผัดแบบที่เป็นเหมือนผัดเผ็ดนะคะ มีกระชาย มี เอ่อ พริกไทยอ่อน แล้วก็มี พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมก็ เอ่อ ให้ดูสั้นๆว่าเราเตรียมทอดปลาดุกไว้ เตรียมทอดปลาดุกไว้ พอปลาดุก เริ่มจะได้ที่นะคะ ก็นำปลาดุกขึ้นมาจากน้ำมันแล้วน้ำมันที่เหลือเราก็เอาพริกแกงมาผัด มาผัดเนาะ พริกแกงทั้งหมดที่เตรียมไว้มาผัด ส่วนคลิปนี้ก็ให้ดูตอนทอดปลาดุกเตรียมไว้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชม ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอลาไปแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ